สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชรินรัตน์ แก้วเขียว รหัส ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ ดิฉันมีสาระความรู้เล็กๆมาฝากค่ะ เกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรสารสนเทศ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายกันก่อนนะคะ ทรัพยากรสารสนเทศหมายถึงสื่อหรือวัสดุที่ใช้บันทึกสารสนเทศค่ะ จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ ประเภทแรกเป็นวัสดุตีพิมพ์ คือวัสดุที่ใช้บันทึกสารสนเทศในรูปแบบของตัวอักษร ภาพและสัญลักษณ์ ตัวอย่างเช่นหนังสือค่ะ ประเภทที่สองนะคะ วัสดุไม่ตีพิมพ์ เป็นทรัพยากรที่บันทึกไว้ แต่ยังไม่ผ่านกระบวนการตีพิมพ์ค่ะ อย่างเช่นแผ่นซีดีนะคะ ประเภทสุดท้ายค่ะ ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสารสนเทศนะคะ ที่ถูกบันทึกไว้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ จะแบ่งย่อยออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรก ฐานข้อมูลออนไลน์ และประเภทที่สอง ฐานข้อมูลออฟไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ